ผีในออฟฟิศ เรื่องเล่าจากกระทู้พันทิป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่เราทำงานในตอนกลางคืน ขณะนั้นเราเข้างานในตอนเที่ยง ซึ่งคนที่เข้างานในตอนเที่ยง ก็ต้องทำงานจนถึง3 ทุ่ม และในช่วงนั้นเราต้องเลิกงาน ในเวลา3 ทุ่มเป็นเวลาติดๆกัน ประมาณ 4-5 วันน่าจะได้ เราไม่ชอบทำงานในตอนดึกเลย แต่ก็นับมันเลือกไม่ได้ ตอนนั้นจำได้ว่ามีคนทำงานร่วมกันทั้งหมด10 คน ตอนนั้นมีฝ่ายขายทางไลน์มาทำอยู่กับเราด้วย 3-4 คน ทุกๆคนจะทำที่เดียวกันหมด คือชั้นล่าง สีเหลืองสภาพข้างนอกห้อง ที่ทำงานสีขาวคือห้องที่เราทำงานอยู่ณขณะนั้น ห้องน้ำของชั้นที่1มันอยู่ตรงใต้บันไดทางขึ้น ผนังของห้องน้ำและประตูจะเป็นกระจกมองเห็นข้างนอกได้ สามารถมองได้ว่าใครเดินมา หรือใครเดินไปเข้าห้องน้ำ เวลา1 ทุ่มมันจะมีช่วงหนึ่ง ที่เป็นช่วงพัก เพราะตอนนั้นไม่ค่อยมีลูกค้าโทรมา แล้วก็ไม่มีโฆษณาสินค้าในทีวี แล้วเราก็ชอบปวดฉี่ในช่วงเวลานั้นอยู่ประจำ แล้ววันนั้นก็เช่นกัน เราปวดฉี่มาก ขณะนั้นมองไปตรงห้องน้ำ แต่ทว่าก็มีคนใช้อยู่ณเวลานี้ เราทนไม่ไหวเลยเดินขึ้นไปชั้น2ขณะนั้นไม่ได้กลัวผีเลย เพราะปวดฉี่รุนแรงมาก พอขึ้นไปถึงชั้น2ก็เห็นว่าห้องน้ำล็อกและมีไฟเปิดอยู่ข้างใน ก็เลยตะโกนถามว่าใคร ได้คำตอบมาคือพี่ที่ทำงานนั้นแหละ เขาก็ปวดฉี่เหมือนกัน ความคิดเขาก็เหมือนเรานั้นแหละ ปวดแรงเลยขึ้นมาชั้น2เราทนไม่ไหวมันจะออกมาเดี๋ยวนี้แหละ เลยรีบวิ่งไปชั้น3ไปถึงสภาพคือ มืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลย มันมืดกระทั่งเราต้องใช้ไฟจากโทรศัพท์ แล้วเราก็วิ่งขึ้นบันไดไป แล้วรีบเปิดไฟห้องน้ำตรงชั้น3แต่ทว่าไฟมันไม่ติดเอาเสียงั้น ไม่ว่าเราจะกดยังไงก็ไม่ติด หันไปมองตรงก๊อกน้ำ ลองเอื้อมมือไปเปิดดู น้ำก็ไม่ไหลอีก ไปดูตรงกระดาษทิชชู่มันก็ไม่มีเช่นกัน เห็นมาเช่นนั้น เลยรีบวิ่งขึ้นไปชั้น4ในขณะที่เราวิ่งอยู่นั้น เราก็ได้ใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ไปด้วย ชั้น4จะเป็นชั้นที่ไม่ได้เปิด ให้คนทำงาน ไปถึงเรารีบเข้าห้องน้ำไปเปิดไฟ แต่ทว่ามันก็ไม่ติด ลองไปเปิดน้ำดู ก็ยังดีที่น้ำมันยังไหลอยู่ แถมยังมีกระดาษทิชชู่อยู่อีกด้วย เร็วเท่าความคิดไม่รออะไรแล้ว รีบเข้าไปทำธุระอะไรให้เสร็จ ทว่าในขณะที่กำลังทำธุระอยู่นั้น ทันใดนั้นเราได้ยินเสียง เป็นเสียงของคนนี้แหละ เราได้ยินว่า ขึ้นมาชั้นนี้เลยหรอ แต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดแค่ว่า เสียงที่ได้ยินมา น่าจะเป็นเสียงของป้าแว่นแน่นอน เพราะเขานอนอยู่ชั้น5เราก็เลยตอบไปว่า ใช่หนูปวดฉี่แรงมาก ชั้น1กับชั้น2ก็มีคนเข้า พอมาชั้น3น้ำก็ไม่ไหลเอาเสียอีก แต่ทว่าทันใดนั้นเองเราก็ต้องสะดุ้งวับขึ้นมา เมื่อเสียงที่เราได้ยินมาในเพลานี้ มันเป็นเสียงหัวเราะที่ดังมากณขณะนั้นเราปากอ้าตาค้างตกตะลึงพรึงเพริดไปช่วงขณะหนึ่ง เรากลัวมาก กลัวจนเราไม่กล้าออกจากห้องน้ำตรงนั้นไป แต่ยังไงมันก็ต้องออกเนอะ เดี๋ยวต้องไปทำงานอีก เรายืนเอามือจับกลอนประตูอยู่ ในขณะเดียวกันที่เสียงหัวเราะนั้นก็ยังดังอยู่ไม่หยุด ขณะนั้นคิดในใจว่า เอาล่ะวะ เปิดก็เปิด ทันใดนั้นเราคลั้นหายใจแล้วรีบเปิดประตูออกไปทันที ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ที่เราได้เปิดประตูออกไป เงียบกริบ เสียงหัวเราะนั้นหายไปเร็วมาก ก้าวออกจากประตูแล้วหันมองซ้ายขวา ทันใดนั้นเราก็ต้องพบกับความว่างเปล่าณตรงนั้นมันมีแค่เราคนเดียว ทว่า เสียงหัวเราะเมื่อกี้ล่ะ เป็นเสียงของใครกันเล่า ณขณะนั้นเราอยู่ท่ามกลางความมืด มีแสงสว่างจากโทรศัพท์เล็กๆน้อยๆเท่านั้น ในใจของเราตอนนั้นคือต้องออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด เราเลยรีบวิ่งไปชั้นล่าง วิ่งเข้าไปในห้องที่เราทำงาน โต๊ะเราอยู่ตรงหน้าประตูห้องทำงานเลย ในขณะนั้นเราได้วิ่งเข้าไปที่โต๊ะทำงาน แต่ทว่ายังไม่ทันได้นั่งบนเก้าอี้ พี่นั่งข้างๆก็ถามว่า วิ่งทำไมแล้วไปไหนมา ตัวเราเองก็กำลังจะบอก แต่ทว่าสายตาของลูกค้า กำลังมองเข้ามาที่เราพอดีแป๊ะ เลยทำให้เราไม่ได้พูดอะไรออกไป วันต่อมา ก็ปกติดีไม่มีอะไรที่ผิดแปลกไป จนกระทั่งเราได้ลืมกับเรื่องนี้ไปเสีย แล้วก็ไม่ได้บอกเรื่องที่เจอมาให้กับใครด้วยเช่นกัน เราก็ได้ทำงานตามปกติ อย่างเช่นเหมือนกับวันก่อนๆที่ผ่านมา แต่ทว่าพอถึงช่วงเวลาเดิม คือ1 ทุ่มนั้นแหละ ทว่าวันนี้เราไม่ได้ปวดฉี่ เราก็เลยนั่งเล่นโทรศัพท์ ทว่าในขณะเดียวกันนั้นที่เรานั่งเล่นโทรศัพท์ ทันใดนั้นเองก็ได้มีเพื่อนร่วมงาน2 คน จู่ๆเพื่อนร่วมงานของเรา ได้วิ่งเข้ามาที่ห้อง แล้วปิดประตูกระจกข้างๆเราแรงมาก แล้วรุ่นพี่ที่ทำงานเราถามว่า เป็นไรเกิดอะไรขึ้น เพื่อน2 คนนั้น ก็ได้พูดมาว่า ข้างบนมีคนยืนอยู่ รุ่นพี่ถามอีกว่า ยืนยังไง ยืนอยู่ตรงบันไดแล้วก้มหัวลงมามอง ตรงนั้นเป็นบันไดขึ้นข้างบน ห้องน้ำชั้นหนึ่งก็จะอยู่ใต้บันไดนั้นแหละ ได้ยินมาเช่นนั้นทุกๆคนก็ตกใจกันไปตามๆกัน ในขณะเดียวกันนั้นที่ลูกค้าก็โทรมาสั่งซื้อสินค้า แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครคิดที่จะไปรับสายของลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียว ก็เพราะว่าณเวลานั้น มันมีเรื่องเล่าที่เขย่าขวัญ ได้ดังมากลบเสียงโทรศัพท์ของลูกค้าไปเสียแล้ว หรือไม่บางคนก็ไม่มีอารมณ์ที่จะขายของกันเลย เพราะทุกๆคนต่างก็จดจ่อที่เรื่องเล่าหลอนๆอยู่ณเวลานี้ จนกระทั่งวันต่อมา ป้าแว่นได้เรียกพนักงาน ที่อยู่กับเที่ยงให้ไปพบที่ชั้นสองนั้นก็คือห้องดำเพื่อที่จะถามสาเหตุ ว่าทำไมเมื่อคืน ไม่มีคนรับสายลูกค้าที่โทรเข้ามาสั่งของกันเลย รุ่นพี่ที่ทำงานเขาเลยบอกสาเหตุให้กับป้าแว่นไป พอป้าแว่นได้ยินที่พวกเล่ามานั้น ทันใดนั้นป้าแว่นก็ขอเล่าให้ฟังบ้าง แกเล่ามาว่า เมื่อก่อนตรงนี้ไม่ใช่บริษัท เป็นบ้านของป้าแว่นเอง ลูกสาวเป็นคนซื้อ เพื่อที่จะทำบริษัทของตัวเอง แล้วมันเกิดเรื่องขึ้น คือโดนโกง โกงไม่พอนะ ยังทำให้ลูกสาวเขาท้อง ลูกสาวเขาเสียใจมากเลยฆ่าตัวตายที่ชั้นสี่จุดที่ฆ่าตัวตาย คือจุดใกล้ๆกับห้องน้ำชั้นสี่ที่เราเข้าไปนั้นแหละ ตอนเสียชีวิตคือไม่มีใครรู้เลยว่าผู้สาวมาฆ่าตัวตายตรงนี้ เพราะศพอืดอยู่ชั้นสี่น้ำเหลืองน้ำเลือด ก็ไหลหยดลงมาจากชั้นสี่มาตรงชั้นหนึ่งหยดตรงบันไดลงมาเลย แล้วตอนนั้นข้างบ้านยังไม่มีคนซื้อบ้านด้วยซ้ำเพราะเป็นหมู่บ้านที่เพิ่งทำใหม่ๆ ป้าแว่นเขาเสียใจมากทำใจไม่ได้ เลยลงทุนอีกรอบเพื่อทำหุ้นส่วน ให้ทางบริษัทขายคอลลาเจน มาทำงานที่บ้านของเขา ได้โดยป้าแว่น จะเป็นผู้จัดการเรื่องขายของออนไลน์ telesales และนอนที่ชั้นห้ารุ่นพี่ได้ถามอีกว่า ป้าแว่นเคยเห็นลูกสาวตัวเองไหม สิ่งที่ได้คำตอบมาคือ อย่ามาพูดถึงลูกสาวฉันอีก ฉันน่าเกลียดจริงๆเลยพวกแต่งเรื่องทำให้พนักงานด้วยกันทำงานไม่ได้เนี่ย คิดจะลดคู่แข่งด้วยวิธีนี้หรอ คือทุกคนมองหน้ากัน แต่ไม่กล้าพูดอะไร หลังจากนั้นจากที่จะสงสารป้าแว่นกลับกลายเป็นว่าทุกคนไม่ชอบป้าแว่นเลย เพราะเขาพูดไม่คิดเลย ว่าใครจะกล้าแกล้งกันขนาดนี้ แล้วไม่ได้เห็นแค่สองคนนั้นนะ เห็นหลายคนแล้ว เห็นแวบๆบ้าง อยู่ในห้องน้ำแล้วมีคนมาเคาะประตูบ้าง แต่ไม่มีใครคนไหนกล้าขึ้นไปชั้นสี่แบบเราเลย เราก็ไม่กล้าแต่ตอนนั้นเราไม่รู้จริงๆ คนที่กล้าขึ้นไปได้ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นป้าแว่นนั้นแหละ แต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ทำงานที่บริษัทแล้ว เราก็ไม่รู้เลยว่า จะมีใครไปเจอกับเรื่องแบบนี้อยู่อีกไหม ใครที่เข้ามาฟังเรื่องนี้แล้ว ถ้าคุณผู้ฟังคิดว่า คุณผู้ฟังได้ทำงานแบบเดียวกันกับเรื่องนี้ ผมจะบอกว่า ที่ตรงนี้ กับที่ทำงานตรงนั้นของคุณผู้ฟัง มันอาจจะเป็นที่เดียวกันกับเรื่องนี้ก็เป็นได้ ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยาย studio เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ